คณะแม่บ้าน
เพลงอะไรจะซึ้งขนาดนี้นะข้างกันเลยดีกว่าเพลงอย่างนี้
เอาเพลงพี่ผ้าดีกว่าค่ะ
อ่า
ครับ เดี๋ยวนะฮะคือผม
อย่าน้ำนะกันเออ
คือผมอยากจะบอกว่าวันนี้นี่บรรยากาศที่บ้านของน้องวีว่านี่อบอวลไปด้วยความโรแมนติกเป็นอย่างมากนะครับ
อันนี้อะไร
ครับ
หวังว่าคงจะไม่ใช่เพลงสุดท้าย
เพลงเพลงสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับผม ก็ตามสคริปต์เลยนะครับผม
อ่า
ยังยังยังครับ
นะฮะ
ไหนๆก็ค้างที่แล้วกันนะ
ยังมียังมีนะที่จริงยังมี
ยังมีอีกยังมีอีก
ยังมีอยู่แฟนคลับอยากฟังอีกไหมอยากฟังอีกไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ถ้าอยากให้เราร้องอยู่นะครับ น้องวีว่าอยากมาจอยกันสักเพลงไหมครับ
เย้
อ่า
ตะกี้เฮียเฮียถามกิบนี่มาให้นะครับเป็นอุปกรณ์ดนตรีจากเชียงใหม่นะครับเป็นถังเอามาให้สร้างบรรยากาศนะฮะคุณพ่อของน้องวิว่านะครับ อาจจะจอยจะจอยสักเพลงไหมฮะ
อยู่บำรุงร้องได้ไหมคะ
ยืนเต้นก็ได้ยืนเต้นก็ได้
ร้องเพลงยังง่ายกว่ายืนเต้น
ยืนเต้น
จะบ้าเหรอเต้นอยู่คนเดียว
อะไรนะ
ซาฟารี
เพลงกงซามาเรียลูกหมูสามตัว
ตรงซาฟารี
คงสมา
ครับผมนะครับวันนี้บรรยากาศจะออกแนวแบบว่ากันเองมากๆนะครับแบบว่า
ลอย Happy Birthday ดีกว่าปะ
เล่นไปแซวไปนะฮะวันนี้นะฮะ
เออเป็นกันเองมาก
อ่ะอยากให้ศิลปินพูดถึงบรรยากาศนิดนึงครับก่อนที่จะไปเพลงอีกเพลงหนึ่งนะฮะวันนี้ที่มาเล่นที่บ้านน้องวีว่ารู้สึกไหมยังไงบ้าง
ฮะรู้สึกไปเยอะไหม
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างผมก็ตื่นเต้นไปด้วย
ก็สนุกค่ะสนุกมากไม่เคยไม่ไม่เคยมาเล่นแบบว่าปาเป็นปาร์ตี้แบบแบบกันเองกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อที่จริงเคยเหมือนเคยเห็นน้องเขาด้วยนะแถวไหนสักแถวหนึ่ง
แถวไหนสักแถว
แถวไหนครับ
แถวแถวไหน
แล้วแล้วเราก็โคจรกลับมาเจอกัน
แล้วแล้วก็เราโคจรกลับมาเจอกันอะไรเงี้ยเหมือนเห็นเพื่อนๆเขาไปไปกง อะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรไงอย่างเงี้ยนะ
ไปเอ เอฟ ไป เอเอฟ
ไปเอ
แหละ
เอฟ มา
อ่
เออ
ต้องเคยเจอกัน
โอเห็นมัน
า
นะคะ
ไป เอ เอฟ ครับ
ใช่ก็วันนี้ได้มาเยี่ยมถึงบ้านเลยดีใจมากค่ะขอบคุณมากๆเลยที่เปิดบ้านให้พวกเรามาสนุกสนุกกันนะ
ครับ อ่า
ครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะครับก็วันนี้ยังไม่จบนะครับแต่ว่านิดนึงนะตอนนี้คนเข้ามาในบ้านเยอะมากเลยนะครับยังไงซะก็นะฮะดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องดูแลทรัพย์สินของคนอื่นเขานะครับผม
ใช่ครับ ทางบ้านก็ต้องดูแลทรัพย์สินด้วยแล้วก็ขอโทษเฮียถังด้วยแล้วก็ตรงวิว่าที่อาจจะรบกวนสักนิดหนึ่งนะ
ลูกเจ้าของนั่งกันซะแบบว่าอ่ะโอเคยังมีเพลงมาฝากอีกเพลงหนึ่งใช่ไหมครับ
มีครับ
ค่ะ
มีอีกสองเลยแหละ
อ้าวว่าแล้ว อีกสองเลยเนาะนี่อีกสองเลยเดี๋ยวอาจจะมีสามสี่ก็ได้ใครจะไปรู้
อ่า แน่นอน
อ่ะขอเสียงปรบมือในช่วงที่สองต่อเลยละกัน
อ่า ฝากไว้สักสองเพลงแล้วกันนะคะ อยากรู้หัวใจ เธอนั้นทำด้วยอะไร อยากเห็นหัวใจ ข้างใน นั้น ยิ่งฉันเสียใจ เธอกลับยิ่งทำร้ายกัน ยิ่งแกล้งให้ฉันต้องมีน้ำตา ที่ฉันรู้สึกเธอนั้นคงไม่เข้าใจ เก็บไว้ทุกอย่างในใจฉัน ต่อว่าฉันเธอ ถ้าหากเธอยังต้องการอยากทำร้ายกันเท่าไหร่ ฉันจะยอมเธอยิ่งร้ายก็ยิ่งรักรักเธอ ไม่รู้ทำไมไม่เคยคิดจะเกลียดเธอสักครั้งส่วนลึกมันเรียกร้องให้เธอรับฟัง แอบหวังคงมีสักวัน เราจะเข้าใจกันสักที ไม่เหลือน้ำใจ เธอไม่เห็นใจกันเลย ไม่เหลือสายตา คอยห่วงฉัน ปวดร้าวเท่าไร ฉันก็ยังทนรับมัน ก็ยังเฝ้ารอนาที ที่เธอเข้าใจ ยิ่งร้ายก็ยิ่งรักรักเธอ ไม่รู้ทำไมไม่เคยคิดจะเกลียดเธอสักครั้งส่วนลึกมันเรียกร้องให้เธอรับฟัง แอบหวังคงมีสักวัน เราจะเข้าใจกันสักที ยิ่งร้ายก็ยิ่งรักรักเธอ ไม่รู้ทำไมไม่เคยคิดจะเกลียดเธอสักครั้งส่วนลึกมันเรียกร้องให้เธอรับฟัง แอบหวังคงมีสักวัน เราจะเข้าใจกันสักที No, no ไม่รู้มีทางไหม เราจะรักกันได้สักที เอาเพลงสุดท้ายนะคะ